สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำความสะอาด ต้นว่านนางในนะคะนี่ ต้นว่านนางในอันนี้ต้นแม่ค่ะ ต้นแม่ค่ะคือว่า เขา <coughs> เราไม่ค่อยได้ดูแลเขาเนาะ เนี่ย ต้นเขา พุ่มใหญ่มากค่ะอันนี้เราเก็บ ปลูกในบ้านค่ะเพราะหน้าหนาวเราจะอยู่ข้างนอกไม่ได้ถ้าอยู่ข้างนอกจะตาย เราก็เลยมาทำความสะอาดเขาเนาะนี่ เราก็มาเลาะใบ ที่ตายตายออกแบบนี้เนาะนี่ ใบที่ตายตายออกเนาะ นี่ค่ะเรามาเลาะออก แล้วเราก็เอาใส่ในครุ <coughs> ใส่ในครุอย่างนี้ค่ะแล้ววันนี้เราก็เติมดินลงเขาให้เขานิดนึงเพราะว่าพอเขา เริ่ม นี่เราเติมดินให้พอเขาเริ่มยืดตัวดินก็จะยุบตัวเราเวลาเรารดน้ำนี่นะ นี่ค่ะ นี่เขาจะยืดตัวเราก็จะใส่ดินลงไปให้เขาแบบ ให้เขาแบบ จมรากนิดนึง นี่อันนี้ อันนี้เรามีเคล็ดลับนิดนึงนะคะ อันนี้เราใส่ ถ่าน เราห่อถ่านไว้แล้วเราก็ใส่ลงไปในนี้นะคะเพื่อให้เขาได้โปรตีนจากถ่าน นี่ค่ะ เราสานถ่านเอาไว้อย่างนี้นะคะ เราเอาถ่านห่อไว้แล้วเราก็รดน้ำเขาจะได้ปุ๋ยจากถ่านไปด้วยนะคะ นี่ค่ะวิธีดูแลของเราง่ายๆ แล้วนี่เขาก็ <coughs> เขาก็จะออก ออกเส้นมาอย่างนี้นะคะเส้นเราก็ปล่อยไว้เราไม่หักนะคะ แล้วไอ้ต้นต้นว่านตัวนี้เขาใหญ่สวยมากค่ะกระถางใหญ่มาก เราใส่ในครุค่ะเพราะว่าเขาจะได้กันน้ำได้ดีนะคะ เราเก็บไว้ในบ้านค่ะอันนี้ <coughs> อันนี้ค่ะนี่ เราก็พยายาม เด็ด เด็ดพวกใบแก่ๆแบบนี้ออกนะคะเพื่อให้เขาได้หายใจสะดวกขึ้น เพื่อเขาจะได้ผลิตผลิตดอกให้เราเนาะแล้วความเชื่อของเราคือว่าต้นนี้ถ้าออกดอก เราจะมีโชคมีลาภนะคะในความเชื่อที่เราเคยได้มาแล้ว มีวันหนึ่งเราออกดอกเยอะมากค่ะ เยอะจริงๆอันนี้คือเยอะมาก ดอกมันก็จะออกมาเป็นกิ่งแบบนี้นะคะ ดอกเยอะมาก แต่อันนี้ไม่ใช่ดอกอันนี้ไม่ใช่ดอก ดอกเขาจะออกมาเป็นสีขาวสวยมากค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมีโชคมีลาภนะคะ แล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะมีแบบไหนแต่นี่เคยได้มาแล้วค่ะเคยได้มาแล้วนะคะ <coughs> เคยได้มาแล้วเป็นเงินค่ะ เราก็เลยเลี้ยงดูเขาอย่างดีนะคะ และเราก็มาสะสางนี่เห็นไหม เห็นไหมเราปล่อยให้เขารกรุงรังแบบเนี้ย เราก็เลยมาสะสางออกเยอะมากเห็นไหม สะสางออกเสร็จแล้วมันก็จะเขียวสวยแบบนี้เนาะ เพื่อให้เขาได้ออกดอกให้เรามีโชคมีลาภอีกต่อไป ตอนนี้เราเก็บไว้ในบ้านนะคะ เราเก็บไว้ในบ้าน อันนี้ต้นแม่ค่ะ อันนี้ต้นแม่นะคะ สวยงามมาก ตอนนี้เขาแตกพุ่มใหญ่ เราก็เลยจำเป็นต้องเอาดินมาลงให้เขาอีกนิดนึง แล้วก็พวกที่อยู่กอล่างๆเนี่ยเราก็จะพยายามเด็ดทิ้งถ้าเขาแก่นะคะเนี่ย พวกเนี้ยใบไม่สวยเนี่ย พวกใบไม่สวยเนี่ยเราก็จะเด็ดทิ้ง เพื่อให้เขาได้หายใจแล้วก็ผลิต ผลิตใบใหม่ๆสวยๆออกมาให้เราแล้วก็ออกดอก งามๆมาให้เราเนาะเราก็เด็ดเขาทิ้งไป ก็ตามนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเอาเขาไปไว้ตรงทางเข้าประตู ทางประตูทางเข้าเนาะตรงนั้นมันจะมีที่ให้เขาอยู่ หรือไม่เราก็ <coughs> จะวางอยู่ข้างบนชั้นนี้ เราจะวางอยู่ข้างบนชั้นนี้นะคะ ที่เราเคยวางเขาอยู่ นี่ค่ะ อันนี้อันนี้เราเราจะวางอยู่ในครัวนี่ดีกว่าเนาะ นี่ เราทำความสะอาดเสร็จแล้วดูไหม เห็นไหมดูใบใบของเขาที่เราตัดออกมาเนี่ยเยอะมาก เราก็ต้องดูแลเขานะคะเราปลูกต้นไม้เราก็ต้องดูแลในบ้าน เราไม่ได้ปลูกทิ้งปลูกขว้างนะคะ ใบที่ไหนสกปรกต้นไหนเราก็พยายามเด็ดพยายามถูเข้าให้เขาแบบ มีลมหายใจมีที่หายใจเหมือนคนเนาะ เออ นี่อันนี้เราเหลืองเราก็ตัดทิ้งไปเนี่ย ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เคล็ดลับในการดูแลต้นไม้ที่เรารักค่ะ